ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ยังน่ารักด้วย 27 ลูกยางสาวไทย สวยใสในลุคนอกสนาม ได้ใจแฟนๆชาวไทยไปเต็มๆครับสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลายคนคงจะได้เห็นความสวยใสของพวกเธอในสนามกันไปแล้ว แต่มุมนอกสนามของพวกเธอก็น่ารักไม่แพ้กันครับ คนที่ 7 สุภัตตาไพโรจน์ลิเบโรหน้าใส ผู้พร้อมที่จะทุ่มสุดตัวครับ เพื่อรับลูกตบของฝ่ายตรงข้ามทำให้ในสนามเราอาจจะไม่ได้เห็นมุมน่ารักของเธอสักเท่าไหร่ แต่นอกสนามบอกเลยครับว่าถึงสาวเอจะไม่ได้แต่งตัวเยอะ แต่ก็แฝงไปด้วยความชิคความคูลดูน่ารักเบอร์แรงมากๆครับ คนที่ 6 อัชราพรคงยศ มือตบหัวสาวทรงพลัง เจ้าของฉายา ตบสนั่นลั่นทุ่ง เรื่องฝีมือคงไม่ต้องพูดถึงครับ ผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ส่วนเรื่องนอกสนามก็งานดีไม่แพ้กันครับ เพราะด้วยลูกสาวผมสั้น บวกกับสไตล์การแต่งตัวที่ออกแนวแซบเล็กน้อย จึงทำให้สาวเพียวนั้นเป็นที่ชื่นชอบอย่างมากครับ ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย คนที่ 5 พิมพิชยากกรำตัวตบตรงข้ามหัวเสา เจ้าของฉายา ราชินีบีหลัง ในสนามอาจจะเห็นเธอตบโหดเหมือนโกรธใครมายังไงอย่างนั้น แต่ตัวจริงเธอน่ารักมากๆครับ ด้วยความที่เป็นสาวผมสั้น น่ารักสดใสทรงยิ้มอยู่ตลอดเวลา เวลาอยู่ในยูนิฟอร์มปกติ เธอจึงดูสวยน่ารักไปอีกแบบครับ คนที่ 4 ชักชูออนโมกศรีตัวตบหัวสาวหุ่นเพียว ผู้ที่มีฟอร์มร้อนแรงที่สุดในวงการลูกยางไทย เจนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งนอกจากจะมีฟอร์มที่สุดยอดแล้ว ความน่ารักของสาวบุ๋มบิ๋มก็สุดยอดไม่แพ้กันครับ เป็นสาวหน้าใสมาพร้อมกับรอยยิ้มสุดน่ารัก จึงทำให้หนุ่มๆที่ได้เห็น เป็นต้องหลงรักสาวคนนี้อย่างแน่นอนครับ คนที่ 3 หัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วหน้าสวย มักจะถูกจับตามองอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะไปแข่งรายการไหน เพราะด้วยความหน้าตาอันสะสวยของเธอ บวกกับฝีมือที่ไม่ธรรมดา เรียกว่าโดดเด่นเอามากๆครับ แถมไลฟ์สไตล์นอกสนามของสาวเตยก็ไม่ธรรมดานะครับ มีความสามารถรอบด้าน อีกทั้งยังหุ่นดี หน้าตาน่ารัก มีสไตล์การแต่งตัวสุดแนว สวยเก่งสุดๆครับ คนที่ 2 แก้วกัลยากมุลทลา ลูกยางสาวสุดแซ่บเรื่องฝีมือการเล่นนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะเป็นคนไทยคนแรกที่ได้แชมป์วอลเลย์บอลวีลีก เป็นนักตบลูกยางสาวที่ถูกใจแฟนคลับหนุ่มๆอย่างจังเลยครับ เพราะลูกนอกสนามของสาวทิพย์นั้นแซ่บไม่เบาเลยทีเดียว ขยันอวดหุ่นสุดแซ่บและหน้าตาสุดน่ารักหนุ่มๆเจอแบบนี้ไม่หลงรักก็คงไม่ได้แล้ว คนที่ 1 ทัดดาวนึกแจ้ง มือตบบอลเร็วขวัญใจชาวไทยที่สร้างชื่อให้กับตัวเองมาตั้งแต่อายุยังน้อยๆ แต่ครองใจชาวไทยมาโดยตลอด นั่นเพราะด้วยการเล่นที่ยอดเยี่ยม และหน้าตาสุดสวยของเธอครับ ไม่ว่าจะขยับทำอะไรก็น่ารักไปหมด ยิ่งชีวิตนอกสนามออร่าความเป็นนางแบบเฉิดฉายมากครับ ไม่ว่าสาวแนนจะแต่งชุดไหนๆออกมา ก็ปังแทบทุกลุคเลยครับ